สวัสดีค่ะ มาย THANITA MUANGKHUMSAKUL นะคะ เปลี่ยนชื่อมาจากกานต์พนิตนันท์เมืองคำสกุลค่ะ โดยรวมแล้ว เกมการเล่นก็ ค่อนข้างน่าพอใจค่ะ ส่วนใหญ่เป็นพัตต์ค่ะ มีลากยาวๆลงประมาณ 2-3 หลุม วันนี้ 5 เบอร์ดี้ค่ะ 1 โบกี้ ใช่ โอ้เสียจาก 95 หลา approach ค่ะ ใช่ เราประมาทไปหน่อยอะค่ะ คือว่าเหมือนกับว่า เราเล็งไปที่ธงเลย แล้วธงมันปักซ้าย ทีนี้พอมันรั่วไปนิดเดียว มันก็เลยแบบกิ๊กเนินตกลงไปข้างล่างเลย คือเราแบบ เราเห็นว่าระยะมันสั้น เราก็เลยประมาทไปนิดนึงหลุมนั้น ความจริงอยากจะทำให้มันเหมือนกับว่า เหมือนเล่นเหมือนปกติอะค่ะ คือไม่ว่าจะเป็นวันสุดท้ายคะแนนดีไม่ดียังไง ก็รู้สึกว่าตัวเองต้องเล่นให้เต็มที่ ใช่ค่ะ ก็คือพยายามโฟกัสที่ว่าโอเค ตีให้ได้แฟร์เวย์เยอะที่สุดนะ ให้กรีน regular on เยอะที่สุดนะ พัตต์อย่าสามพัตต์นะ อะไรแบบนี้ค่ะ คือพยายามโฟกัสที่ตัวเองมากกว่า มันเป็นแค่เหมือนกับเป็นโอกาส ที่จะทำให้ได้ดี แต่ว่าก็ไม่ใช่หมายความว่าแบบ เรานำแล้วเราต้องแชมป์นะ คือมันก็ ต้องมีความคาดหวัง แต่เหมือนกับว่าเราก็ต้องโฟกัสในเกมว่าเราต้องทำอะไรมากกว่า ความจริงแล้ว ชื่อมันเป็นส่วนหนึ่งอะค่ะ มันเหมือนกับเป็นกำลังใจมากกว่า แต่ก่อนหน้านี้ก็มีบทเรียนหลายอย่างในชีวิต ทำให้เราเหมือนกับเติบโตจากบทเรียนนั้นนะคะ แล้วก็ได้เจอแบบ พี่ๆเพื่อนๆที่ดีแบบได้เจอสถาบัน Level Up ได้เจอแบบฟิตเนสของโฮ18ฟิตเนส มาช่วยก็เลยเหมือนกับว่า ชีวิตมันก็เลยเหมือนกับค่อยๆดีขึ้นจากสิ่งเหล่านี้ด้วย แล้วชื่อมันก็เหมือนกับเป็นตัวเสริมแบบ 1% ที่เหลืออยู่อะไรแบบนี้มากกว่า ก็เจออะไรมาเยอะมันก็เหมือนกับว่าเราก็ปล่อยวางได้มากขึ้น มีความคิดที่โตขึ้นนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็ฝากติดตามเชียร์โปร นักกอล์ฟสาวไทยทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเชียร์หนูด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ